สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ในส่วนของ Meeting จะมีแท็บเมนูย่อยๆ อยู่ด้านบนตัวนี้มี Upcoming คือว่าการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นหรืออีเวนต์อะไรต่างๆ ก็จะมาอยู่ใน list ของ Upcoming ตัวนี้ แล้วก็ Previous ตัวนี้ก็คือก่อนหน้านี้ Personal Room ก็คือห้องส่วนตัว แล้วก็ Meeting Template ซึ่งตัว Meeting Template นี้เราสามารถ create สร้างเก็บไว้ได้ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้ ซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้มีการสร้าง Template เก็บเอาไว้ นี่คือทำความรู้จักหน้าจอก่อน เรามาดูในส่วนของหน้า Upcoming ในหน้านี้นะคะ การสร้าง Meeting วิธีการสร้างไปที่ Schedule Meeting ก็จะมาหน้าจอ Schedule Meeting ก็คือสร้าง Meeting ก็ให้เรากรอกข้อมูลดังนี้ Topic ก็คือหัวเรื่องการประชุมเรื่องอะไร อย่างเช่นเราก็ใส่ประชุมเรื่องการเรียนด้วย Zoom สมมุตินะคะ เป็นหัวเรื่องแบบนี้สามารถ add description ก็คือรายละเอียด หรือหัวข้อการประชุมอะไรนะคะ ตรงนี้สามารถ add ไปได้เลย อย่างเช่น หัวข้อการประชุม 1 ที่ การใช้ Zoom 2 การสร้าง Meeting อะไรแบบเนี้ยก็ว่าไปนะคะ เราจะทำการประชุมเมื่อไหร่ สมมุติประชุมอีก 3 วันข้างหน้า เราก็เลือกวันแล้วเวลาไหนนะคะ ก่อนที่จะเลือกเวลานะคะ ต้องมาเลือกที่ AM กับ PM ก่อนก็เป็น AM สมมุตินะคะ มีประชุมตอน 9 โมงเช้า เขาจะมีให้เราเลือก โดยเขาจะแบ่งทีละครึ่งชั่วโมงให้เรา แล้วก็ต้องการที่จะประชุมเวลากี่ชั่วโมง ก็ได้จนถึง 24 ชั่วโมง สมมุติเราต้องการประชุมแค่ 2 ชั่วโมง 30 นาทีตรงนี้ก็คือต้องการที่จะให้โชว์ไหมว่าเหลือเวลาในการประชุมทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะติ๊กเลือกก็ได้หรือไม่ติ๊กก็ได้ เราอาจเลือกไม่โชว์ก็ได้ Time Zone ก็คือเวลาของประเทศไหน ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยก็จะไม่มีปัญหา เพราะว่าเราใช้เวลาที่ตรงกันเป็นของ Bangkok แต่ถ้ามีการประชุมที่มีหลากหลายต่างประเทศเข้ามา เราอาจจะต้องเลือกเวลาของประเทศนั้นๆ เป็นหลักเพื่อที่ว่าเมื่อใครอยู่ที่ประเทศอื่น เขาจะได้รู้ว่าเวลาของประเทศนั้นๆ กับเวลาที่ประเทศเขาห่างกันกี่ชั่วโมง แล้วเราก็มาดูตัวนี้นะคะ recurring meeting ก็คือเป็นการประชุมที่บ่อยไหม ถ้าแบบนี้มีการประชุมบ่อย มีการประชุมซ้ำ เราสามารถติ๊กเลือก recurring meeting ได้เลย เวลาเราติ๊กเสร็จแล้ว เขาก็จะขึ้น default มาให้ว่าทุกวันเลยไหม จนกระทั่งถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูตัวนี้ recurrent daily ทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน หรือเราไม่ระบุเวลา ก็เลือกเอา ถ้าเราระบุทุกวัน เราก็ต้องมาเลือกว่าทุกวันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่ที่เราสร้างตรงนี้จนถึงวันที่ที่เราสิ้นสุดวันนี้นะคะ weekly ก็เหมือนกันทุ ทุกๆ สัปดาห์นะคะ repeat ทุกๆ 1 week เหมือนกัน ทุกๆ วันอะไร อย่างเงี้ยเราก็มาติ๊กเลือกวันได้ สมมุติมีประชุมทุกวันอาทิตย์กับวันจันทร์ในทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันนี้ แต่ถ้าเราไม่ทราบเราก็ no fix time ไปก่อน ยังไม่เลือกเวลา Meeting ID ก็คือให้ generate auto meeting ID หรือจะเลือกเป็น personal meeting ก็ได้นะคะ แต่โดยปกติให้เรา generate auto เป็น meeting ID เองดิแล้วก็มีสามารถเลือก template ได้ด้วย วิธีการสร้าง template อาจจะเอาไว้ในโอกาสหน้าว่ามีวิธีการสร้างอย่างไร แล้วก็เรื่องความปลอดภัย security passcode จะระบุตั้งลงไปได้ เราจะใส่เป็นตัวหนังสือก็ได้ เป็นตัวเลขก็ได้ ตัวต่อมา waiting room คือผู้เข้าประชุมเข้าห้องประชุมเมื่อถึงเวลาให้มีการรอก่อน host จะทำหน้าที่ในการกดรับอีกทีหนึ่ง สมมติว่าเราตั้งเป็น waiting room ก่อน แล้วก็วิดีโอให้ off ไว้ก่อน ทีนี้มาดูในส่วนของ option show ก็คืออนุญาตให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเข้าออกได้ตลอดเวลาไหม ผู้เข้าประชุมเนี่ยจะต้องทำการปิดไมค์ก่อนไหม แล้วก็auto บันทึกไหม ก็คือทำการบันทึกลงคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มันบันทึกอัตโนมัติหรือไม่ ถ้าไม่เราก็ยังนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปิดประชุมมันก็จะทำการ auto ให้เราเลย ซึ่งบางครั้งถ้าบันทึกทิ้งไว้นานๆ ก็อาจจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เปลืองพื้นที่ด้วย ก็ approve อนุญาตหรือ block user นะคะ ที่มาจาก region หรือ country ไหม สมมุติเราไม่ติ๊กเราก็เลือกแค่ 2 ตัวนี้แล้วก็เลือก save แค่นี้ก็เป็นการ create meeting ได้แล้วนะคะ ทีนี้ถึงเวลาเราจะแชร์ให้กับสมาชิกทำยังไง เมื่อเรา create เสร็จแล้ว ให้มาดูตัวนี้ invite link ก็คือเราจะทำการส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับคนที่จะเข้าประชุม มาคลิกเลือก copy นี่ก็คือข้อความที่เราต้องการจะ copy นะคะ โดยมี topic เรื่องอะไร join Zoom with ก็คือลิงก์ แล้วก็ meeting ID คืออะไร แล้วก็ passcode รหัสคืออะไร แล้วก็ทำการ copy ก็จะ copy ลง clipboard แล้ว เราก็ออกไปได้เลย เสร็จแล้ว สมมุติเราก็นำมาวางที่พื้นที่ที่ไฟล์อะไรก็ได้ ไฟล์ Word ไฟล์อะไรไว้ก่อนก็ได้ เพื่อตรวจสอบลิงก์อีกทีหนึ่งว่า ข้อความที่เราจะส่ง เราจะส่งแบบนี้หมดเลยไหม หรือจะลบบางข้อความ สมมุติว่าต้องการลบแค่ข้อความบางส่วนออก เราก็ทำการ Copy ลิงก์นี้ส่งให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมประชุม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ